คุณยายหนิงสวยปังมาก แม่ชมพู่ถือพวงมาลัยไปเบิร์ธเดย์พร้อมสายฟ้าและพายุ ก่อนหน้านี้มีหลายคนต่างฮือฮาเมื่อชมพู่อารยาพาน้องแฝด น้องสายฟ้าและน้องพายุ ถือพวงมาลัยไหว้พ่อน็อตวิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของพ่อน็อต และล่าสุดชมพู่ก็ได้พาน้องแฝดถือพวงมาลัยไหว้คุณยายหนิง เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของคุณยาย พร้อมทั้งพากันเป่าเค้กวันเกิดที่ดูอบอุ่นและเรียบง่ายสุดๆ บอกเลยค่ะว่านอกจากนี้ยังแห่ชมคุณยายหนิงด้วยว่าวันนี้แต่งตัวสวยปังมากค่ะร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะคุณยาย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ